สวัสดีค่ะ มาชิมมาแซ่บกับหวานหวานวันนี้นะคะอ่าวันนี้เราจะมากินสเต็กนะคะอ่าเราจะกินอ่าสเต็กร้านเด็กแนวนะคะอ่า ก็อ่ามีอ่าสเต็กที่เป็นแบบว่า pork chop นะคะก็เป็นแบบสเต็กหมูนะคะนี่น่ากินมากเลยนะคะอ่าแล้วก็จะมีขนมปังนะคะแล้วก็เป็นไฟรายแล้วก็ตัวนี้จะเป็นสลัดนะคะเป็นสลัดอ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นอ่า เป็นเนื้อโคขุนนะคะจะมีสองแบบนะคะแต่นี้เราจะกิน pork chop นะคะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะคะก็ ร้อยกว่าบาทนะคะร้อยนิดๆนะคะมันก็จะมีแบบสเต็กไก่ก็มีนะคะสเต็กไก่สเต็กหมูแบบหลายแบบนะคะเราจะกินแบบไหนก็ได้นะคะแต่วันนี้เราจะมากิน สเต็กหมูแล้วก็สเต็กเนื้อโคขุนนะคะอาจจะมี น้ำจิ้มนะคะก็จะมีน้ำมีสองแบบนะคะคือตัวนี้จะเป็น น้ำจิ้มแจ่วนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะก็ จะเป็นแบบอร่อยตัวนี้จะเป็นน้ำจิ้มแบบ น้ำเกรวี่นะคะน้ำเกรวี่ทีนี้เราลองมาชิมดูนะคะว่าแบบไหนจะอร่อยมาก เอาน้ำเกรวี่ก่อนแล้วกันเนาะ ก็น่ากินนะคะเคยกินแล้วครั้งหนึ่งนะคะก็กินอยู่ที่ร้านนะคะก็อร่อยดีวันนี้ก็เลย มากินอีกนะคะวันนี้เราจะลองนะคะว่าแบบ ระหว่าง ย่างเนื้อนะคะแบบอีสานกับแบบของฝรั่งอะไรจะอร่อยกว่ากันนะคะอันนี้เป็นน้ำเกรวี่นะคะ อร่อยมาก น้ำจิ้มหอมแบบพริกไทยดำนะคะหอมพริกไทยดำอร่อย ก็เนื้อนุ่มอ่ะ อร่อยอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ เนื้อมันนุ่ม นุ่มมากๆส่วนต่อไปนะคะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ น้ำจิ้มแจ่ว อืม อืม อร่อยคนละแบบนะได้ทั้งสองเลยอ่ะอืมก็คือแบบ รสชาติสุดยอดเลยนะคะส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น ซอสพริกนะคะ ตัวนี้ กินกับเฟรนช์ฟรายนะคะเดี๋ยวจะลองเฟรนช์ฟรายดู เฟรนช์ฟรายก็อร่อยนะชิ้นใหญ่ด้วยดู แล้วก็อยากกินด้วยนะคะ กินได้นะคะ อืมอร่อยส่วนตัวนี้เป็น ยำสลัด นะคะกินคู่กันนะคะกับอ่า สเต็กก็จะอร่อยเหมือนกันนะ อร่อยมากๆ อืม อร่อย สุดยอดเลยส่วนตัวนี้ เป็นขนมปังนะคะถ้ากินแล้วเลี่ยน กินขนมปังได้ นะคะแต่ถ้ากิน เนื้อย่างเป็นย่างเนื้อแบบบ้านเราอ่ะ ก็จะเป็นข้าวเหนียวแต่อันนี้เป็นแนวฝรั่ง ขอกินขนมปัง นะเป็นฝรั่งหนึ่งวันนะคะวันนี้ อืม อืม วันนี้เราซีเรียสนิดนึงเพราะว่า รถเราโดนชนนะคะไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยมากินวันนี้ก็เลย มากินอาหารฝรั่งนะคะแก้เครียดนิดนึง อร่อยมากๆเลยนะคะถ้าใครอยากทานนะคะร้านเด็กแนวนะคะมุม แถวถนนคนเดินนะคะของนครพนมนะคะก็ มาทานได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ จะขอกินให้อร่อยก่อนเพราะว่าหิวมากเลยนะคะถ้าอยากกินก็ บอกได้นะคะแจ้งมานะคะเดี๋ยวจะบอกให้ว่าร้านอยู่ตรงไหนนะคะไปที่เมืองนครพนมได้ค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย